ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธพงศ์นะครับผมวันนี้มีข่าวฮอตร้อนแรงนะครับที่ตลาดไทนะครับผมมาแจ้งข่าวอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทราบกันนะครับหลังจากที่ทางการตลาดนะครับได้ประกาศนะครับทาง Facebook นะครับผมเพื่อปิดตลาดนะครับก็ทำให้เป็นเรื่องโกลาหลพอสมควรนะครับเนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเองไม่ทราบนะครับผมก็ให้เหตุผลว่านะครับแจ้งประกาศปิดทาง Facebook นะครับผมผมเองก็ต้องหยิบประเด็นนี้นะครับมาพูดแล้วก็มาแจ้งข่าวกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่จะเดินทางไปที่ตลาดแห่งนี้นะครับผมผมเอง yutthapongchanal นะครับก็ได้รับรายงานนะครับจากทีมงานนะครับแจ้งประสานงานมานะครับให้ช่วยประกาศให้หน่อยนะครับว่าตลาดไทนะครับผมมีการประกาศปิดนะครับจากทางตลาดนะครับเรื่องการแจ้งปิด ตลาดบางอาคารเท่านั้นนะครับผมตลาดไทจะดำเนินงานการปิดนะครับผมให้บริการเฉพาะบางอาคารนะครับในวันที่ ห้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดังนี้ครับผมตลาดผลไม้นะครับตามฤดูกาลนะครับผมตลาดอาหารทะเล ตลาดปลาน้ำจืดนะครับแล้วก็ตลาดขนมนะครับของแห้งต่างๆนะครับแล้วก็ลานผักนะครับตลาดผักตลาดสดและศูนย์อาหารนะครับโดยจะกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับผมให้บริการอีกครั้งในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมส่วนตลาดอื่นๆที่ไม่มีการแจ้งจากยุทธพงศ์นะครับแล้วก็ทีมงานตลาดไทนะครับก็ยังคงเปิดให้บริการทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมทั้งนี้นะครับผมการประกาศดังกล่าวนะครับทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางท่านนะครับผมไม่พอใจเนื่องจากว่านะครับไม่ได้รับข่าวสารมาก่อนแล้วก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับก็เกิดความเสียหายกับผลไม้นะครับผมแล้วก็ข้าวของต่างๆนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าทางตลาดเองก็ต้องมีเหตุผลในการที่จะปิดนะครับก็จึงเรียนมาเพื่อทราบครับแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็พี่ๆน้าๆของผมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมใครจะไปไหนมาไหนก็ป้องกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ